และในวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนผลปีศาจทุกๆตอนที่เลเวลห้าสิบจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่าและก็ในตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจและและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจเลยละกันลาก่อนนะผลทรายไว้เจอกันใหม่อีกครั้งเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในวันนี้ผมจะได้ผลอะไรกันแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการสุ่มผลปีศาจและก็ในวันนี้ผมก็ได้ทำการเจอสูตรสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งทำการใช้ skill ผลหนึ่ง skill และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ skill V เนี่ยอัดหน้าคนสุ่มไปเลยนี่แน่ขอผลดีๆหน่อยนะและก็ข้อที่สองทำการกระโดดสามครั้งและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกระโดดสามครั้งและก็ข้อที่สามสุ่มเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในวันนี้ผมจะได้ผลอะไรกันแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็โอ้โห เฮ้ยนี่มันความจริงหรือว่าความฝันกันแน่วะผมดันได้ผลพระเฉยโอ้โห บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีเฮ้ยทำไมวันนี้มันดวงดีจริงๆเลยสงสัยในวันนี้เนี่ยผมคงจะได้ความรักจากเธอบ้างแหละแต่มันก็คงจะเป็นได้แค่ความคิดอันนั้นทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาเธอเลยก็ว่าได้เฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมแต่ในในผมเนี่ยก็มีพลังของผลพระแล้วนะทุกคนผมก็ไม่รอช้าเลยละกันตามการเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายหมัดเลยละกันนะทุกคนทีแรกผมเนี่ยผมว่าผมจะเล่นเป็นสายดาบแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีดาบนะทุกคนผมก็เลยทำการเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายหมัดเลยละกันเพราะว่าสายหมัดเนี่ยมันก็น่าจะฟาร์มดีเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลยและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะทุกคนผมจะได้ทำการเจอกับเจ้าพวกทหารเรือสามดาบผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้วิชาแม่ไม้มวยไทยผมเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกทหารเรือสามดาบมาเลยเจ้าพวกทหารเรือสามดาบถึงพวกแกจะมีสามดาบเนี่ยผมก็ไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าผมมีผลพระอยู่แล้วอ่ะมาเลยต่อให้มีสามดาบผมก็ไม่กลัวและผมก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆและผมเนี่ยก็สามารถชนะเจ้าพวกทหารเรือสามดาบพวกนี้เนี่ยได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ก็ไม่เห็นจะโหดสักเท่าไหร่เลยนี่เป็นยังไงล่ะเจอพลังผลพระหน่อยแต่ระหว่างที่ผมนะทุกคนกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักนึงและก็ทันใดนั้นเนี่ยไหนๆผมก็มีผลพระและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาซื้อหมัดกันเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนและผมเนี่ยก็ได้ทำการใช้ความคิดอยู่ว่าผมจะซื้อหมัดอิเล็กโตรดีหรือว่าจะซื้อหมัดมนุษย์เงือกดีหรือว่าจะซื้อขาซันจิดีนะทุกคนผมก็ได้ทำการคิดอยู่สักพักหนึ่งและก็ทันใดนั้นผมก็ได้ทำการตัดสินใจทำการซื้อขาซันจิเลยละกันซื้อไปเลยขาซันจิฉันน่ะจะไม่เตะผู้หญิงด้วยเด็ดขาดเดี๋ยวมาดู skill ขาซันจิกันเลยดีกว่าว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนโอ้โห ก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันสมแล้วที่เป็นขาซันจิขาซันจิที่ว่าเท่แต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็คงจะไม่เท่เท่ากับแฟนใหม่ของเธออยู่ดีเฮ้ยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ผลพระและก็ขาซันจิเนี่ยทำการมาลองฟาร์มดูแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าผลพระกับขาซันจิเนี่ยฟาร์มโคตรดีโอ้โหฟาร์มแค่แป๊บเดียวเองและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้เนี่ยได้แบบชิวๆมาดู skill X กันเลยดีกว่านะทุกคน skill X ของขาซันจิมาดูกันเลยโอ้โห ท่านี้มันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน และก็ skill C นะทุกคนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะเป็นลูกเตะรัวๆอยากจะใช้ไปเตะแฟนใหม่เธอจริงๆเอาตรงๆนะทุกคนผมเนี่ยอยากจะทำการสุ่มได้ผลพระทุกคลิปเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดผมเนี่ยสุ่มได้แต่ผลพระทุกคลิปผมบอกได้เลยว่าผมน่าจะฟาร์มแบบชิวๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าผลพระเนี่ยฟาร์มดีจริงเฮ้ยรู้สึกดีจริงๆมีผลพระให้ฟาร์มเนี่ยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ขาซันจิเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าพวกทหารเรือสามดาบพวกแกเนี่ยไม่มีทางชนะผลพระผมได้หรอกนะแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนและก็ทันใดนั้นก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งทำการมาเปิดประตูมิติและผมเนี่ยก็ทำการเกิดความสงสัยทำการเดินเข้าไปดูแต่ผมเดินเข้าไปดูปุ๊บผมก็ทำการมาโผล่อยู่ที่คาเฟ่ปั๊บเอาเดี๋ยวก่อนนะและผมเนี่ยจะต้องทำการเดินไปใหม่โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยไม่น่าเข้ามาเลยเสียเวลาชะมัดจริงๆและก็หลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวและก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วโอ้โห ผลพระมันก็ฟาร์มเร็วเกินและก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาต่อสู้กับฟูจิโทระมาเลยฟูจิโทระและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลพระและก็ขาซันจิของผมเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับฟูจิโทระมาเลยคนที่ใช้ผลแรงโน้มถ่วงกันหรือและผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนในตอนนี้เนี่ยฟูจิโทระเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากไปเลยละกันและผมก็สามารถชนะฟูจิโทระได้แบบชิวๆเป็นยังไงล่ะเจอพลังของผลพระน้อยผลพระเนี่ยผมก็โคตรจะชอบส่วนเธอน่ะผมก็ชอบไม่แพ้กันรักทั้งสองเลยนะจุบุจุบุในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill วิ่งขาซันจิโอ้โหมันก็เท่ใช้ได้นะทุกคนขาติดไฟว่ะทุกคนเท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขาซันจิถึงขาผมเนี่ยมันจะติดไฟส่วนหัวใจของผมเนี่ยมันติดเธอเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคนละเรื่องกันนะเนี่ยหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้ผลพระแล้วก็ขาซันจิของผมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลเก้าร้อยสี่สิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่แปดเวลเท่านั้นผมก็จะต้องทำการบอกลาผลพระแล้วนะทุกคนบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเศร้าอะทุกคนไม่อยากบอกลาเลยผลพระแต่เราก็ต้องจากกันนะทุกคนมีพบมันก็ต้องมีจากเฮ้ยตัดมาในตอนนี้เลยละกันผมก็ได้ทำการใช้ผลพระและก็ขาซันจิของผมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่เวลเดียวเท่านั้นผมก็จะต้องทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคนเฮ้ยไม่อยากบอกลาเลยผลพระแต่เราจะต้องลากันแล้วนะแต่ก่อนที่ผมนะทุกคนจะทำการบอกลาผลพระผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลพระเนี่ยทำการเดินตามมาต่อสู้กับฟูจิโทระอีกครั้งมาเลยฟูจิโทระและผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้กับฟูจิโทระแบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าฟูจิโทระและผมเนี่ยก็สามารถชนะฟูจิโทระได้แบบชิวๆหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการร้อยมันครบสองชั่วโมงและก็ในตอนนี้เนี่ยมันก็ครบสองชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้สูตรสูตรเดิมข้อที่หนึ่งทำการใช้ skill บนหนึ่ง skill และก็ข้อที่สองทำการกระโดดสามครั้งและผมก็ไม่รอช้าทำการกระโดดสามครั้งครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองและก็ครั้งที่สามและก็ข้อที่สามสุ่มเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในรอบนี้ผมจะได้ผลอะไรแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็โอ้โห ในรอบนี้ผมดันได้ผลบาเลียเฉยเฮ้ยโคตรแย่เลยและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปย้ายที่ฟาร์มกันเลยดีกว่าไว้เจอกันเลยที่ฟาร์มใหม่แต่ก็ดูเหมือนว่าผมนะทุกคนจะได้ทำการเจอกับเจ้าพวกซอมบี้มาเลยเจ้าพวกซอมบี้เจอพลังของผลบาเลียผมหน่อยและผมเนี่ยก็ทำการใช้ผลบาเลียทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยละกันแต่ระหว่างที่ผมนะทุกคนกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งและก็ทันใดนั้นผมก็ทำการเจอเทคนิคลับนะทุกคนคือเราเนี่ยทำการใช้ผลบาเลียและเราเนี่ยก็สามารถจัดการเจ้าพวกซอมบี้เนี่ยอยู่ข้างหลังผลบาเลียได้แบบชิวๆโดยไม่ได้รับ damage อะไรเลยก็ว่าได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผลบาเลียเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะอันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอ้โหและเราเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้มันก็ฟาร์มดีเกินและก็หลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้ขาซันจิและก็ผลบาเลียเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าร้อยหกสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห มันก็ฟาร์มดีจริงๆเลยในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill วิ่งผลบาเลียเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่ามันจะเป็นบาเลียใหญ่เลยก็ว่าได้โอ้โห มันก็ใหญ่เกินเฮ้ยทำไมวันนี้เนี่ยผมถึงได้ผลปีศาจที่มันฟาร์มแบบชิวๆจังวะทุกคนได้แต่ผลที่มันฟาร์มแบบชิวๆฟาร์มสบายๆเลยก็ว่าได้มันก็ชิลเกินหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้ผลบาเลียแล้วก็ขาซันจิงผมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงจนในตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห มันก็ฟาร์มเร็วเกินเทคนิคลับเนี่ยฟาร์มโคตรดีในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ทำการเจอกับเจ้าพวกแวมไพร์พวกนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลบาเลียเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับเจ้าพวกแวมไพร์แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่าเจ้าพวกแวมไพร์พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถวาร์ปผ่านทะลุผลบาเลียได้ด้วย เอาเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโคตรแย่เลยและผมเนี่ยก็ต้องทำใจทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกซอมบี้เลยละกันนะทุกคนเพราะว่าเจ้าพวกแวมไพร์เนี่ยมันสามารถวาร์ปทะลุผลบาเลียผมได้ด้วยและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ step เดิมทำการใช้ผลบาเลียและก็ทำการใช้ขาซันจิเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าพวกซอมบี้แกไม่มีทางชนะผลบาเลียแล้วก็ขาซันจิผมได้หรอกนะดูดิทุกคนโอ้โห มันก็ฟาร์มชิลเกินและก็หลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกแค่เก้าเวลเท่านั้นผมก็จะเลเวล หนึ่งพัน แล้วนะทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นที่แรกนะทุกคนผมคิดว่าผลบาเลียเนี่ยมันน่าจะฟาร์มยากน่าดูแต่ที่ไหนได้นะทุกคนผลบาเลียฟาร์มโคตรดีโอ้โห ใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเองเลเวลมันก็เด้งรัวๆเลยก็ว่าได้ฟาร์มดีจริงๆเลย และก็หลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้เวลาเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและก็ในที่สุดนะทุกคนในวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานแสนนานผมก็เลเวล หนึ่งพันหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย ผมจะต้องทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคน อยากจะรู้เหมือนกันว่าผลปีศาจผลต่อไปผมเนี่ยผมจะได้ผลอะไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้าเลยแล้วกัน งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ